สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมข้าวกขหกหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ทำพื้นหกหนึ่งตลอดนะครับ วันนี้เรามาชมกัน เอ่อพอดี ลุงเป็นลูกค้าประจำนะครับ แกทำข้าวกขหกหนึ่งตลอดนะครับ แปลงข้าวของลุงนะครับ อันนี้เป็นแปลงข้าวของลุงจอนะครับ อ่าพอดีลุงให้มาดูนะครับ แล้วแกจะเกี่ยวประมาณวัน ที่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาดูเราจะเห็นข้าวเนี่ยกขหกหนึ่งที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือข้าวกขหกหนึ่งที่เราเอาข้าวนาดำมาให้ลุงทำนะครับ แต่อันเนี้ย เราไม่ได้ซื้อเป็นข้าวปลูกนะครับ เราก็จะเกี่ยวเป็นข้าวเจ๊กนะครับ อันนี้เรามาดูรวงนะครับรวงข้าวกขหกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกขหกหนึ่งที่เอ่อ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใบท ใบใหญ่นะครับ เราจะเห็นเนี่ยเป็นใบ ธงตั้งใหญ่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อก่อนครับ แต่อันนี้ก็ยังถามว่ายังโชว์โชว์รวงอยู่นะครับ แต่เรามาดูให้ลุงแล้วน่าจะเกี่ยวไม่ได้นะครับ วันที่สิบก็คืออีกสองแดด เนื่องจากที่เกี่ยวไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเกี่ยวข้าวเนี่ย ตอนนี้ที่ดูที่โคนรวงนะครับ โคนรวงก็จะมีเมล็ดเขียวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกี่ยวไปเนี่ย มันก็จะรวมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็แปลงนี้ก็ทั้งหมด แปลงนี้ก็ทั้งหมดสิบห้า สิบห้าไร่นะครับ แกทำพื้นหกหนึ่งตลอดนะครับ ไม่ได้แกไม่เคยเปลี่ยนพันธุ์นะครับ อ่า ที่ในบ้านแกเกี่ยวไปก็ จะ สิบ สิบห้าไร่นะครับ ได้ไปสิบเจ็ด เอ้ย สิบสี่เกียนเจ็ดสิบกว่าถังนะครับ ขาดไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้เรามาดูชมนะครับ ข้าวที่อยู่ ชายคะนานะครับ อันนี้เลยครับ ข้าวของลุง ลุงจะเห็นว่ารวงค่อนข้างที่จะงอมนะอันนี้แกหว่านไร่ละประมาณสองถัง เจ็ดสิบนะครับ สิบห้าไร่แกใส่ไปสิบหกลูก นะครับ อันนี้เป็นข้าวกขหกหนึ่งนะครับ เราดูนะครับ ซึ่ง ดูรวงของแกแล้ว ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะอยู่นะครับอันนี้ครับ รวงยาวนะครับ แต่แต่แต่เนี่ยครับ นี่ปริมาณหนึ่งรวงนะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะยาว แต่เรามาดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำหนดวันเกี่ยวให้ให้ลุงนะครับ ซึ่งซึ่งที่ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะ ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังเขียวอยู่นั่นเอง นะครับ นี่เราสุ่มดูนะครับเนี่ยครับ สุ่มตัวอย่างดู ยังเขียวอยู่นะครับ คนรวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเมตรอย่างเงี้ยครับ แต่ซึ่งใบอ่ะค่อนข้างที่จะแดงแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อันนี้ครับ ใบค่อนข้างที่จะเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ก็เราก็มาดูให้แกนะครับ ถ้าไงสนใจข้าวปลูกนะครับกข หกหนึ่งนะครับหรือพันธุ์อื่นๆนะครับสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามได้เลยครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ห้า เก้า เก้าครับอาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนนะ เฟซบุ๊ก นะครับหรือจะเป็น ช่องทาง YouTube นะครับหรือ TikTok นะครับก็เป็น อาจารย์ดอนนะครับข้าวเปลือก นั่นเองนะครับ อันนี้ครับเป็นข้าวนะครับถ้าดูเราก็จะเห็นว่าเกี่ยวได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้ว โคนรวงเหลือค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ยังไม่แนะนำให้ลุงเกี่ยวนะครับซึ่งเมื่อเช้าแกโทรไปหาผมอยู่ว่าจะลงวันเกี่ยวนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ดซึ่งวันนี้ที่แปดน่าอีกสองแดดน่าจะไม่ได้ครับ ข้าวแกสวยมากครับ แกทำพันธุ์เดิมตลอดนะครับหกหนึ่งตลอด เนี่ยครับ โอเคครับถ้ายังไงชอบครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับอาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังกันนะครับครับสวัสดีครับ